คุณผู้ชมคะว่ามีดราม่าที่มีเพจเพจหนึ่งเขาแฉว่าคณบดีหญิงคนหนึ่งเนี่ยนะคะใช้ไฟหลวงเปิดแอร์เลี้ยงแมวแล้วไม่พอแค่นั้นยังย้ายห้องเจ้าหน้าที่ออกแล้วก็เอาแมวไปอยู่ในห้องนั้นแทนด้วยนะคะเหตุการณ์นี้เพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านเนี่ยเขามีการเผยแพร่ข้อความโดยบอกว่ามีคณบดีสาวของคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลแห่งหนึ่งขนแมวตัวเองสี่ตัวไปกินนอนอยู่หน้าห้องทำงานตัวเองแล้วหลังจากนั้นก็ย้ายแมวไปอยู่ที่ห้องประชาสัมพันธ์ชั้นหนึ่งแล้วก็ย้ายฝ่ายประชาสัมพันธ์เนี่ยขึ้นมาอยู่ที่หน้าห้องตัวเองที่แคบๆแทนแล้วก็เปิดแอร์ให้แมวทั้งวันทั้งคืนสั่งให้เจ้าหน้าที่ดูแลตึกคอยดูแลให้อาหารเก็บอึเก็บฉี่ทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการอ่าดราม่าก็มาเอาแมวมากินไฟหลวงว่าแบบนี้นะคะปรากฏว่าล่าสุดคณบดีหญิงคนที่ว่านี้นะคะทราบว่าชื่อผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิชพรคณบดีคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลแห่งหนึ่งเนี่ยออกมาชี้แจงแล้วค่ะโดยบอกว่าแมวสี่ตัวเป็นแมวจรที่แม่มันมาทิ้งไว้อยู่ที่กระทรวงศึกษาธิการตอนกำลังกลับจากราชการแล้วเจ้าหน้าที่คณะสงสารก็เลยยกลังลูกแมวไว้บนรถ ช่วงแรกแมวตัวเล็กๆเจ้าหน้าที่ก็สลับกันไปดูแลที่คณะบ้างแล้วก็เลี้ยงที่บ้านบ้างสลับสลับกันแต่ว่าที่คณะเนี่ยมันมีงูเหลือมอยู่งูเหลือมยาวประมาณ สามถึงสี่ เมตรก็กลัวว่าถ้าเอาไว้ที่คณะเดี๋ยวสักวันหนึ่งกลายเป็นอาหารงูก็เลยเอามาเลี้ยงที่ห้องประชาสัมพันธ์ชั้นหนึ่งของคณะซึ่งมันเป็นห้องที่ปิดไว้อยู่ระหว่างรองบประมาณปรับปรุงทำเป็นห้องกิจกรรมนักศึกษาไม่ใช่ห้องทำงานของฝ่ายประชาสัมพันธ์แต่อย่างใด ส่วนข้อหาที่บอกว่าใช้ไฟหลวงเปิดแอร์ให้แมวทั้งวันทั้งคืนอันนี้ก็ไม่จริงห้องนี้ปิดไว้แล้วก็มีเจ้าหน้าที่สลับกันเอาน้ำเอาอาหารไปให้แมวเท่านั้นส่วนเจ้าหน้าที่คณะคนที่รักแมวเขาก็สลับกันไปดูแลเรื่องฉี่เรื่องอึโดยไม่ได้มีการบังคับแต่อย่างใดตอนนี้ทราบว่ามีนักศึกษาขอรับแมวไปเลี้ยงแล้วอยู่ระหว่างรอทำหมันแมวก่อนนะคะแล้วถึงจะยกให้นักศึกษาเอาไปเลี้ยงดราม่ามาคำชี้แจงก็ตามมาแบบนี้ค่ะ
ครับ